ศีลเป็นเสบียงคลังเมื่อหลังตาย ศีลเป็นบันไดสู่พระนิพพาน เอาหนึ่งสองสามว่าพร้อมกัน อาตมารู้ว่าโยมไม่ได้อาตมาเอางี้แล้วกันนะโยมนะ เทศมาทั้งหมดวันนี้1 ชั่วโมง 20 นาทีถ้าจำอะไรไม่ได้สักอย่างพนมมือขึ้นว่าใหม่ว่าพร้อมกัน718ว่าสิ817ว่าเอง อันนี้ทำไมจำได้ ก็สมองมันมีแต่อบายมุข เอานะ วันนี้ อาตมาภาพก็ต้องขออนุโมทนา และขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระรัตนากรวิสุทธิ์ เจ้าคณะ รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร รูปที่หนึ่งหลวงพ่อพระครูวิพัฒน์สังฆคุณรองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครรูปที่สองแล้วก็หลวงพ่อพระครูวิมลคุณากรเจ้าคณะพันธานายอำเภอบ้านม่วงนายสมเด็จนาขาวเขนายกองค์นะ ขาวนาเข อาตมาพูดโต๊ด ขนาดเลขเขายังโต๊ด อาตมาจะลงแล้วพระพูดดีตั้งชั่วโมงกว่าไม่ว่าพูดผิดแค่คำเดียวจะเอาให้มรณภาพ เบื่อชาวบ้านม่วงจริงๆโยม นายโอ้ไม่กล้าอ่านแล้วนี่ นายสมเด็จขาวองค์การบริหารส่วนตำบลไม้สจอภิวัฒน์ พันพินิจสจเขต2สจอรชรหมายมั่นสจเขต1กำนันสุรศักดิ์คำผุยกำนันตำบลไม้